วันนี้เราก็ มาที่ศาล นะของหลวงพ่อพ่อจ๋อ วันนี้มี ถั่วลิสงมาฝาก จับทีละนิดสิลูก มันตกหมดเลยโอ้โห หยุมนะหยุมเยอะมากเลย กลัวจะไม่ได้เนี่ยผมไม่ได้กิน ไงลูก มานั่งตรงนี้ เอ้ย เจ้า อร่อยไหม ยามเย็นๆนะมากิน ยามเย็นๆก็มา ที่ศาลมานั่งกินไหนมาหาจ๋อแล้ว ฮะ น่าอาจ๋อ <laughs> ไปไหนมา ฮะ อ๋อ เจริญสุขเจริญธรรมยามเย็นๆ ก็ กิน แซ่บๆนะพันจ๋อ เจ้าก็นั่งเอาขาขึ้นนะโยมนะ ขานี่ขึ้น กินแป๊บเดียวหมดแล้ว เป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหมเอ้ยจับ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 เลยเอาไปอีกเม็ดหนึ่งให้ทีละเม็ดพอแล้ว เด้อ <laughs> นะก็ยามเย็นๆนะทักทายญาติโยมนะนะก็มาอยู่กับหลวงพ่อจ๋อโยมนะ นะ อร่อยไหมลูก นะนั่งกินสบายๆชิวๆแบบล้านลานะนั่งกระเท้า กุมารโอ้โห <laughs> คอยดูนะโยมนะถ้าสมมติว่าถ้าเรายื่นให้แล้วเราไม่ปล่อยเขาจะจะมองหน้าเรายังไง คอยดูกันแล้วกัน